ฟังผมณัฐนนท์ชูเมืองและทีมงานทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขณะนี้เวลา 20 นาฬิกา ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ สมเด็จพระกนิษฐ สู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปอุณหภูมิสูงกว่า 42 องศาเซลเซียส ทางการยูเครนดำเนินมาตรการคว่ำบาตรกับประธานาธิบดีเบลารุสเนื่องจากเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว ข่าวในพระราชสำนักพระบรมมหาราชวังวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 วันนี้เวลา 9:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีริยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรประจำปีการศึกษา 2567 ณ อาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมเป็นวันที่ 1 ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในโอกาสอันดีนี้ ขอฝากข้อคิดบางประการ ดังที่ได้เคยกล่าวไว้ในที่ประชุมนี้ เมื่อได้มาเยือนในปีก่อนๆ เพื่อให้ทุกคนได้พิจารณา กล่าวคือ บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้ว ถือได้ว่าเป็นผู้รู้ ผู้มีความสามารถเพียงพอที่จะออกไปประกอบอาชีพการงาน เพื่อสร้างความสำเร็จแก่ตนเองและส่วนรวม ในการทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญนั้น นอกจากจะต้องมุ่งกระทำแต่เฉพาะการงานที่สุจริตและเป็นประโยชน์ ไม่ก่อให้เกิดโทษเสียหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นแล้ว บัณฑิตควรตระหนักด้วยว่า คนเราแม้จะมีความรู้ความสามารถสูง แต่ก็ไม่อาจสร้างความสำเร็จทุกสิ่งได้โดยลำพัง หากต้องได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้อื่นฝ่ายอื่นอย่างพร้อมเพรียงด้วย บัณฑิตจึงต้องมีความเฉลียวฉลาดในการประสานสามัคคี ประสานประโยชน์กับผู้ร่วมงานทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กิจการงานที่จะทำได้ดำเนินลุล่วง และสำเร็จผลเป็นประโยชน์ที่แท้ คือเป็นความเจริญมั่นคงแก่ตัวบัณฑิตเอง แก่งานที่ปฏิบัติ และแก่ประเทศชาติของเรา เวลา 15:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะผู้เข้ารับการฝึกอบรม โครงการความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรภูฏาน ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตร ในโอกาสนี้วิทยากรและผู้จัดการอบรมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2567 ถึง 2568 ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระโอวาทความว่า ปัจจุบันประเทศต่างๆในโลกกำลังเผชิญกับความท้าทาย ทั้งในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความผันผวนทางเศรษฐกิจ และความไม่แน่นอนของตลาดโลก สถานการณ์เหล่านี้ย่อมส่งผลโดยตรงต่อภาคการเกษตรของไทยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ วิธีการที่จะแก้ไขบรรเทาปัญหาดังกล่าว คือการพัฒนาจากฐานรากตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยไม่ให้เกษตรกรพึ่งพารายได้จากการเกษตรแต่เพียงอย่างเดียว หากต้องมีแนวทางอื่นด้วย ที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน หากบัณฑิตใช้ความรู้ความสามารถในการส่งเสริมเกษตรกรไทยตามแนวทางที่กล่าว ก็เชื่อว่าจะสามารถสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศของเราได้อย่างแท้จริง เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานประกาศนียบัตร ทุนการศึกษาและรางวัล แก่นักเรียนและบุคลากรวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2567 ณ หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานพระโอวาทความว่า น่าชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้เห็นวชิราวุธวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี และมีนักเรียนหลายรุ่นเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีบทบาทโดดเด่นในด้านต่างๆของสังคม นักเรียนทั้งหลายในที่นี้ก็นับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับการศึกษาอันเป็นเลิศทางวิชาการ ได้รับการส่งเสริมความสามารถพิเศษ ตลอดจนได้ฝึกฝนอบรมคุณธรรมความประพฤติมาเป็นอย่างดี และกำลังจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในภายหน้า จึงขอให้แต่ละคนรักษาคุณสมบัติต่างๆที่ได้รับการปลูกฝังมาแล้วนี้ และสร้างเสริมให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น เพื่อให้มีความพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติ สมเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวชิราวุธวิทยาลัยสืบไป ในวันเดียวกันนี้เวลา 16:52 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายสุทธิเกียรติโสภณิก ประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมและผู้อำนวยการเคนายยูซ่าไทยแลนด์นำคณะผู้แทนทีมยูซ่าไทยแลนด์เฝ้าถวายตราสัญลักษณ์อินสรักษ์และเกียรติบัตรผ่านการประเมินมาตรฐานจากองค์การสหประชาชาติ และน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อภารกิจด้านมนุษยธรรมของทีมเคนายยูซ่าไทยแลนด์ อันหนึ่งเมื่อวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 7 นาฬิกาเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอิตาลีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติเมาเป็นซ่าเมืองมิลานสาธารณรัฐอิตาลีโดยมีนายพุทธพรอิ่วตกซ่านเอกอัครราชทูตณกรุงโรมพร้อมด้วยภริยานายเปาโลดิโอนิซีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยนายฟราบิซิโอ นาวาหัวหน้าฝ่ายพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศสาธารณรัฐอิตาลีนายอัลเบโต วิลจิลิโอ กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณเมืองมิลานคุณพิมลอละคุณธนาคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการโอลิมปิกสากลพร้อมคู่สมรสพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอิตาลีระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2569 เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมพาเลสโรงแรมที่ประทับณเมืองโคโมข้าราชการระดับสูงฝ่ายไทยพร้อมด้วยผู้จัดการโรงแรมพาเลสข้าราชการและลูกจ้างสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องอาหารอัลตาริวาโรงแรมปาลาโซเวเนเซียเมืองโคโม ในโอกาสนี้นายลุคตาดีฟประธานสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติขอพระราชทานพระราชานุญาตถวายเลี้ยงพระกระยาหารกลางวันทั้งนี้สหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมทอดพระเนตรการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งรอบชิงเหรียญรางวัลในมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว 2026 ณ เมืองมิลานสาธารณรัฐอิตาลีด้วยทรงดำรงตำแหน่งทูตส่งเสริมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งประเภทหญิงของสหพันธ์ จบข่าวในพระราชสำนัก
ประ